สิงห์คอร์ปอเรชั่นและ True Move S 3G Plus ขอขอบคุณกำลังใจจากผู้ชมที่มีให้กับละครเธอเท่านั้นสุนทรภรณ์ The Musical อย่างล้นหลาม
ฉาก fast forward ทุกคนต้องเล่นกลับไปกลับมา สุดยอดจริง ๆ ค่ะ
สนุกมาก
ขอแสดงความชื่นชม
ดูแล้วมีความสุข
ความผสมผสานที่ลงตัว
สนุกมาก
โอกาสสุดท้ายเพิ่มรอบการแสดงอีก 2 วัน ในวันเสาร์ที่ 23 และวันอาทิตย์ที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ รอบบ่ายโมงครึ่ง รีบจองบัตรทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ร่วมสนับสนุนโดย